ทีมงานทีบีค่ะท่านผู้ชม ขนเรือโป๊ะเบาออก ลำนี้ก็วิ่งยาวเหมือนกันนะคะ ออกไปรับสินค้านะคะ เรือโป๊ะเบา ต้องผ่านรังสิตผ่านกรุงเทพแน่นอน เพราะตอนนี้สะโพกเรือเริ่มจมแล้วนะคะ มีการปล่อยน้ำเข้าเรือนะคะ ปล่อยน้ำเข้าเรือเพื่อจะลอดสะพานตรงรังสิต ชาวเรือจะเรียกว่าสะพานรังสิตแต่ตรงนั้นยังเป็นสะพานนวลฉวีนะ เห็นชาวเรือบอกตุ้มอยู่ เรือนี่ก็ไปทะเลมานะคะ เพียงเกาะเรือแล้วก็สนิมเขอะ <laughs> เรือโป๊ะขนาดใหญ่มากท่านผู้ชม ใหญ่จริงๆ ใหญ่มากนะคะ ประมาณลำนี้น่าจะ7 เมตรความสูงจากพื้นน้ำขึ้นไปถึงขอบเรือน่าจะอยู่7 เมตร ยาวก็48 เมตรนะคะ ความยาว ไม่เล็กนะคะท่านผู้ชม การทำงานอยู่เรือก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าวิ่งเรือออกทะเลนะคะ ไปเจอคลื่นลมทะเลนี่โอ้โห ไม่ต้องหลับต้องนอน ทั้งเมาเรือ <laughs> เมาคลื่น วันนี้ซ้ำโสพลนัมเบอร์19รับหน้าที่ตรงท้ายค่ะ บรรยากาศชายแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มีทั้งปลา มีทั้งนกท่านผู้ชม เสียงเจี้ยแจ้ว นกกระเวานกกระปูดร้องกัน นกเอี้ยง บรรยากาศสวยมากเลย สะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะ มาไหว้พระขอพร ไหว้พระเก้าวัดเจ็ดวัดห้าวัด <laughs> ประทานอาหารชายแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสักจะพบเห็นขบวนเรือลากจูงวิ่งนะคะ ช่วงหน้าน้ำหลากนี่ดีมากๆ ช่วงประมาณเดือนเนี่ยค่ะ สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกานี่น้ำกำลังสวยนะคะท่านผู้ชม สะดวกก็มาเที่ยวอยุธยากันเนาะ มาได้ทุกวันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ วันธรรมดายิ่งดี คนน้อย สบายๆ ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ กราบขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ